ตรงนี้จะเป็นออเดอร์แรกนะครับ ที่ผมมองเห็นจังหวะ วันนี้มาถึงก็ ลองเลย ทะลุขึ้นไป แต่ว่า <laughs> ทะลุขึ้นไปแรงมากนะครับ ผมกดออเดอร์ไปแล้ว ไม่มีแผ่วเลย แท่งนี้น่าจะทะลุ จริงมุมมองเห็นกลุ่มไส้ตรงนี้นะครับ เป็นแนวราคาซ้อน แล้วก็เป็นกรอบราคาใหญ่ที่จุดนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ ที่เป็น อ่าแนวซ้อนอยู่ในอดีตนะครับ แล้วก็มามองว่าตรงเนี้ย พอทะลุขึ้นไปสูงๆเนี่ยเขาจะติดแนวซ้อน อ่า จริงด้วย ก็ออเดอร์แรกชนะมาได้นะครับ อ่า เกือบไปแล้ว เพราะมันพุ่งแรงมากเลยจริงๆก็กะว่าค่อยๆขึ้นไป reject ขึ้นไป reject ก็อันนี้กดพุ่งปุ๊บ ได้ได้ราคาดีนะครับ โชคดีที่มีการทุบราคาลงมา ก็นี่นะครับ ถ้ามองเป็นเทรนนะ เทรนเขาอ่า เป็นขาขึ้นใช่ไหมที่อ่อนแรงลง ดูจากตีความจากเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย นะ เป็นขาขึ้นที่อ่อนแรงลง แล้วก็ตัวแท่งเทียนตัวกราฟก็ทะลุมาอยู่ใต้ อี เอ็ม เอ สองร้อย แล้วก็ค่อยๆโค้งลงนะครับ ทีนี้เขามีแรงอ่าจะจะกลับขึ้นไปอะครับ กลับตัวขึ้นไป ทะลุ อี เอ็ม เอ สองร้อย มาได้ แต่ก็เหมือนเป็นการ false break ก็คือขึ้นไปไม่ได้อะขึ้นไปทดสอบได้สักพักหนึ่งก็ทะลุกลับลงมาใหม่ ก็เลยเชื่อว่าแรงขาลงเนี่ยเขากำลังจะกลับมา ทีนี้พอผมมองเห็นว่ากราฟเนี่ยจะขึ้นไปทะลุตรง อี เอ็ม เอ สองร้อย เนี่ยใหม่อีกรอบนึง แต่มีแนวซ้อนที่ช่วยอยู่ตรงนี้ แปลว่าเรามีแรง support ทั้งแนวซ้อนตรงนี้แล้วเป็น price action แดงกลืนกิน แล้วมีแนวซ้อนตรงนี้ในอดีต ตรงนี้ที่แข็งแรง บวกกับเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย พอมันขึ้นไปเหนือทั้งหมดนี้ได้ แล้วก็กดลง เพราะเชื่อว่าจะมีแรงทุบลงมหาศาล บวกกับเส้น บวกกับ เอ็ม เอ ซี ดี ที่เป็น Swing High Swing High เนี่ยที่ขึ้นไปแล้วสี่สัก สี่ห้า แท่งเนี่ย ก็เลยเชื่อว่ามันจะอ่อนแรงลง เพราะมันเป็นการหมดหมดรอบของ Swing High ขาขึ้น อ่า ก็เลยเพราะเราจะซื้อลงก็จะรอให้ เอ็ม เอ ซี ดี เป็น Swing High ไปสักพักหนึ่งก่อน มันก็จะเลยทำให้ดูกราฟแล้วมั่นใจขึ้น โอเค ออเดอร์แรกก็จบไปนะครับ มาดูออเดอร์ต่อไป เส้น เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ย ตัวสัญญาณ เอ็ม เอ ซี ดี แท่งเนี้ยตัด swing high ลงนะครับ เอ้ยตัด swing เป็น swing low นะครับ ตัดสวิงลงแล้ว แท่งเนี้ยถ้าเป็นแท่งใหญ่กว่าแท่งก่อนหน้าแล้วเบรกตรงเนี้ยได้ อีกแท่งหนึ่งเป็นสีแดงเนี่ยผมจะ follow ลง แต่ว่าส่วนมากจะอ่อนแรงกลับเป็นขาขึ้นใหม่ เหมือนกับแรงขาลงยังไม่มั่นใจอ่ะ ตรงนี้มีประสบการณ์เป็นจากเมื่อวานแล้วถ้าไม่ทะลุเราไม่กล้าเล่นนะ อ่าอย่างเงี้ยถ้าใหญ่ๆ แท่งแรกตัด อ่าอย่างเงี้ย โอเค ขึ้นไปเขียว ถ้าขึ้นไปเขียวผมโอเค รอดูนะครับ อยากให้มันขึ้นไปเขียว swing low มันตัดแล้วนะ เนี่ย แล้วกราฟก็อยู่ใต้เส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย เขาต้องผ่านแนวสำคัญทางซ้ายนี้ให้ได้ก่อนนะ พอขึ้นไปเขียว อืม ขึ้นไปเขียวได้แล้ว อ่ะ โอเค แท่งต่อไปเราจะรอย่อไปหาทะลุ เอส เอ็ม เอ ห้า นะครับ เข้าเงื่อนไขนะ ถ้าปิดใต้นี้ ผมว่าจะ อืม อือหือ รอย่อเลยทีนี้ รอย่อสูงๆเลย อือหือ น่ากลัว แต่ก็เบรกแล้วนะ เบรกแนวนะ โอ้ยังไม่เบรก โอเค อันนี้ไม่เข้า จริงๆต้องกดตรงนี้นะครับ เนี่ย ต้องกดออเดอร์เลย ขึ้นไปตรงเนี้ย แล้วก็ทุบลงมาเป็นแดงใช่ไหม จริงๆตามเทคนิคเรานะ เนี่ย แต่ผมเห็นไส้ตรงนี้ แล้วผมไม่ไว้ใจ เพราะว่า รอบสวิงรอบนี้ยังมองว่ายังไม่แข็งแรงพอ จริงๆตรงเนี้ยพอกดกดออเดอร์ตรงนี้เลยนะ ตรงเนี้ย อ่ะรอดูไป เราเข้าออเดอร์ในใจนะ เพราะมันเห็นว่ามันมีความเสี่ยง จริงๆผมมองว่าแท่งนี้ต้องแดงอะแต่ไม่ได้แดงใหญ่อะเนี่ยประมาณเนี้ยเห็นไหมมันไม่มีแรง จะลงจะลงมันก็ไม่มีแรง เราก็ไม่กล้าเข้าออเดอร์นะตรงนี้ ตอนนี้เราดูคู่อื่นก่อนนะครับ อ่านี้เขาคงจะเป็นขาขึ้น รอ swing high ตัดนะ ตอนนี้เป็น swing low อยู่ แต่ก็ยกยอดที่สูงขึ้นนะครับ ตีเส้น trend line ไว้ดีกว่า ก็จะได้มั่นใจมากขึ้น เป็นกราฟที่ไม่น่าเล่นแต่ว่า ถ้ามันพอจะมีจุดสวยๆ ก็อาจจะยอมกดได้ รอให้เขาไต่ ขึ้นไปตามเทรนก่อนว่า มันจะขึ้นไปจริงไหมอ่ามันมีการชันขึ้นได้ไหมแล้วก็ โอ้แต่ตรงนี้มันมีแนวต้านใหญ่แล้วก็ ลุ้นอยู่ อ่าแรงซื้อแข็งแรง แรงซื้อกำลังจะกลับมาแข็งแรง อือหือ อ่าทุบลงมา ตรงนี้ถ้าถ้าลงมาเยอะๆได้ก็อาจจะเอานะ แต่ว่าไม่ได้หรอกถ้าคือเขาจะทำเทรนขึ้นตัวนี้ก็ต้องปิดเหนือ เอส เอ็ม เอ ห้า นะ เนี่ย แต่เขาถ้าเขาปิดเหนือ เอส เอ็ม เอ ห้า ได้ แล้วมีการย่อผมก็ค่อยเข้าออเดอร์ เนี่ยต้องปิดเหนือแนวรับตรงนี้ได้ด้วยนะ ถึงจะสบายใจ อ่ะตีเส้นไว้อีกเส้นหนึ่ง นี่คือ Price Action เขียวกลืนกินนะเป็น รับเก่า อ่ะตอนนี้กำลังจะเป็นรับใหม่รับใหม่แล้วด้วยทั้งรับเก่ารับใหม่เลย ต้องปิด อ่าเหนือให้ได้อ่ะทีนี้ย่อลงมาตรงนี้ผมเข้า ย่อไหม อ่า reject ย่ออีก reject อีกย่อกด อืม สู้นะครับก็ ตัดสินใจแล้วนะ น่ากลัวเหมือนกันนะครับแรงตรงนี้ เขาพยายามจะเบรก เนี่ยเบรกกรอบราคานี้อ่ะและอันนี้ปิดลงมา แต่ก็ปิดลงมาอยู่เหนือ เอส เอ็ม เอ ห้า พยายามจะทำความชันขึ้นตรงนี้ แล้วกราฟตรงนี้ก็ อยู่เหนือเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยแปลว่าก็ คิดดีแล้วนะ คิดดีแล้ว แต่แพ้ไปนะครับ ด้วยความที่กราฟไม่น่าเล่นด้วยอ่ะตัวนี้เราก็จะปิดคู่เงินนี้ไป แพ้ก็คือแพ้นะวันนี้ ออเดอร์นี้ อืมโอเค ไม่เป็นไร ขาลงเขาค่อนข้าง จะ มาแรงนะอ่ะอย่างเราพลาดเองที่เราไม่รอ สัญญาณ จาก เอ็ม เอ ซี ดี นะเพราะว่าเห็นว่าแท่งนี้เบรกแล้วก็ ตัวเนี้ยไปอยู่เหนือ เอส เอ็ม เอ ห้า ใช่ไหมแล้วก็ ออเดอร์เนี้ยก็เลยมองว่าเขากำลังจะไต่ เอส เอ็ม เอ ห้า ขึ้นไป แต่เขามีแนวซ้อนเห็นไหมเขาเบรกก็จริง ตรงเนี้ยแต่เขาติดแนวซ้อนข้างบนนะ กรอบราคานี้เลยนะครับอ่าก็ไม่รอบคอบเอง ไม่เป็นไร อันนี้ทะลุได้แล้ว ตอนนี้เป็นจังหวะเดี๋ยวให้เขาทำสวิงโลลงไปนะครับแล้วเราก็รอ ตอนนี้ อืมคู่นี้กำลังไต่ระดับอยู่แถวนี้ ผมมองว่าแท่งนี้แดงนะ เขียวขึ้นไปได้ แต่กราฟก็ทำเป็นขาขึ้น ชันขึ้นไป แล้วก็ลงมาตรงนี้ยัง ไม่สามารถ break of structure ได้เป็นแนว trend line ที่แข็งแรงนะครับ ตรงนี้เป็นเส้นตรงนี้เป็นแนวรับ ได้จุดหนึ่ง มีการซ้อนทับกันนะครับของไส้ตรงนี้ กับ กรอบราคาเก่า ตรงนี้ คิดว่าถ้าราคาลงมาแตะได้ผมก็อาจจะ กดออเดอร์นะ ที่ปลายไส้นี้ ต้องรอไปสักพักหนึ่งอันนี้ ต้องรอมันไป บริเวณนี้นะมันจะไกลหน่อยมันจะแข็งแรง แถวๆนี้ยังมีความลังเลนะครับต้องรอให้ชัดเจนก่อน แตะเส้นนี้แล้วสะดุ้ง เบรกไหม อ่ะแรงขายมา เหมือนโมเมนตัมขาลงเขาจะแรงอยู่นะตรงนี้ขึ้นนิดนึงลงนิดนึงลง ตัวนี้โค้งลง ติดแนวหรือเปล่า มีทั้งแนวรับแล้วก็มีทั้งแนวซ้อน อ่า reject ไหม ขึ้นไปปิดบนแนวหรือเปล่า อืม ทะลุ จะโค้งลงนะ จะทำโค้งลง Swing low แท่งแรกตัดมาตรงนี้นะครับ swing low แท่งแรก ถ้าแท่งนี้มีขนาดใกล้เคียงกันนะ ผมคิดว่าออเดอร์นี้ผมเข้า แต่ต้องเป็นแท่งแดงเท่านั้นนะครับ แล้วก็มีขนาดใกล้เคียงกับแท่งแรก แนวซ้อนไม่มีแล้วนะตรงนี้ คิดว่าจะออเดอร์เปิดแท่งเลย รับความเสี่ยงได้ครับ โอเค ต้องรับความเสี่ยงได้นะ ถ้าแพ้วันนี้ก็ยังต้องไปต่อนะ เพราะว่าเราชนะหนึ่งแพ้หนึ่งอืม ย่อขึ้นไป อ่ะ ไหนๆก็ต้องไปต่อแล้ว กดเลย ถ้าแพ้ก็จบงานเลยนะ ออเดอร์นี้ เพราะว่ามองว่ามันมั่นใจแล้ว ออเดอร์ อ่า ณ จุดตรงนี้นะครับ ผมมั่นใจ จริงๆถ้าถ้าเราไม่มั่นใจแล้วก็ไปไปเบิ้ลราคาเงี้ยก็ ทำให้วินัยเราหลุดได้นะแต่ว่าก็ ตรงนี้ก็มองว่ามันต้อง ต้องลงณจุดนี้ ก็ยังเสมอไป ไม่เป็นไร ได้ไหมถ้าขึ้นไปแตะอีกก็กดลงนะ ต้องต้องขึ้นไปแตะนะยังไม่แตะ แต่ก็รอเขาแดงก่อน มีแนวโน้มจะเป็นแท่งแดงอันนี้ ไม่ไม่ทัน ไม่ <laughs> เป็นไร อ๋อไม่เป็นไรขึ้นไปสูง เออเหมือนจะกลับตัวตรงนี้หรือเปล่าอ่าก็โดนทุบลงมานะ แสดงว่าเขาจะติดแนวซ้อนจริงหรือเปล่าก็ไม่จริง อันนี้มันต้องลงมายืนยันให้เห็นก่อน อ่ะขึ้นไปแตะสูงๆแตะเส้นขาวนะ นี่ต้องรอขึ้นเยอะๆเลย ถ้าขึ้นไปได้ก็จะกดลง จังหวะนี้กราฟอยู่ใต้เส้น เอส เอ็ม เอ ห้า นะครับ ถ้ามันปิดใต้ไส้ตรงเนี้ยเราก็จะมั่นใจนะเรา follow ตามต่อได้ อี ยู ทิ้งไส้ไว้ตรงนี้ ติดแนวต้าน ต้านนี้ด้วยนะต้านนี้ด้วย อือหือ อ๋อ ขึ้นไปข้างบนก่อน น่ากลัวนะอืม ชันขึ้นมาเลย เหมือนกราฟพยายามจะ ก็ยังลงอยู่ยังเป็นขาลงนะครับทำยอดต่ำ ทำฐานต่ำ ติดแนวรับข้างบน ขึ้นไป ถึงแนว นี้เราก็ซื้อได้กดลงออเดอร์ลง ลงมาตรงนี้มันก็จะยกขึ้น แรงซื้อก็ดุนะ แรงขายก็ไม่ไม่ยอม อย่างนี้น่าจะอยู่ฝั่งแรงซื้อดีกว่าไหม ดูดุมากเลยอะ มันมีมันมีแนวโน้มทะลุนะมันมันแรงราคามันแรงอะ เนี่ยรอซื้อขึ้นแถวๆนี้ดีกว่า จะทะลุไหมก็ลองรอดูจังหวะ จะทิ้งไส้ไว้หรือเปล่า โดน ปฏิเสธราคาลงมา อืมแล้วกราฟก็ขึ้นแรง ทะลุไปไกล มีไส้ตรงนี้รออยู่ ก็รอดูแถวๆนี้ ตัวนี้ก็ กำลังทำขาขึ้น โค้งกลับตัว อ่ะ ตรงนี้จะกลับตัวไหม ก็ยังชันขึ้นไปเรื่อยๆนะ เป็นสวิงไฮมานานมากเลยนะ แล้วก็ ดูเหมือนไม่ยอม ตัดสวิงโลลงมา โดนแนวแล้วสะดุ้ง ต้องหาจุด แนวรับใหม่ แนวเนื้อนะ ตรงนี้ ตรงนี้ ถ้ากราฟผ่านลงไม่ได้ก็ แสดงว่าตรงนี้ ซื้อขึ้นได้ อืม กราฟไม่ได้เล่นกับแนวตรงนี้ เบรกเส้น trend line ลงมาด้วย คิดว่า รอแนวตรงนี้ได้อย่างเดียว ตรงนี้ มองเป็นไส้นำร่องได้ไหม ตรงนี้ รอราคาลงมาก่อน อืม ไม่ทัน ไปละ อาจจะต้อง ขยับแนวขึ้นไปตรงนี้นะ รอดูก่อน กราฟก็ ก็จะ อยากจะเขียวมากเลย อ่าโอเคเขาชนะแล้ว แนวตรงนี้ได้แล้ว อือหือ ต้องรอย่อนะ รอย่อเลยเข้าได้ ให้เขาปิดได้ก่อน อือหือ ข้างบนก็แรงขายดุมาก ย่อลงมา กด ผมเอาออเดอร์ตรงนี้นะครับ เพราะมองว่า แท่งนี้เป็นไส้นำร่อง ตรงนี้เขาปิดเหนือ แนวตรงนี้ได้ครับ เนี่ยเป็นแนวไส้ตรงเนี้ย ซ้ำๆกัน โอ้ขายลงเยอะละ ไม่เป็นไร ถ้าแพ้ก็แพ้ไป วันนี้ก็เท่ากับ อืม ชนะหนึ่ง แพ้หนึ่งนะ ถ้าแพ้ออเดอร์นี้อีกก็คือแพ้ อ่ะ ลุ้นเลยนะ ลุ้นระทึก เขียวได้ไหม อืม ชนะยากเลย ปุ๊บ อือหือ ยังจะเขียวมาให้อีกนะ อ่ะ ชนะหนึ่ง แพ้หนึ่ง ชนะหนึ่ง อันนี้เสมอ ก็ ชนะสอง แพ้หนึ่งนะ ชนะสอง แพ้หนึ่ง แสดงว่ากราฟยากแบบนี้ รอที่ราคานี้ พอจะไหว ลงอีกไหม แตะถึงก็ซื้อ แตะไม่ถึงไม่เอา กราฟโหดเหมือนกัน แต่ก็มันมองกรอบราคาได้ได้ง่าย ก็เลย อย่างออเดอร์เมื่อกี้ก็เสี่ยงอยู่ แต่ก็ยังเกือบตาย <laughs> ชนะสองแพ้หนึ่งนะ อ่ะ ขออีกออเดอร์เดียว สุดท้าย อันนี้พอไปได้ อันนี้มันผ่านสัญญาณเราไปแล้วอะ ตรงนี้ ตรงนี้ นี้ ถ้าลงมาผมกดขึ้น รอให้ลงมาหน่อย แตะเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า นะ จะกดขึ้น ลงมาไหม อืม โอเค เสี่ยง แต่ผมมองแบบนี้นะ เอ่อ กราฟเขาทำขาขึ้นใช่ไหม อ่ะ มันเป็น มันเป็นขาลงอ่ะ แล้วก็กลับตัวละ กลับตัวมาอยู่เหนือเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย ได้ เส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย โค้งขึ้น ยอดตรงนี้ยกสูงกว่ายอดตรงนี้ ยอดตรงนี้ก็ยกสูงกว่ายอดตรงนี้ อ่ะ รวมถึงแท่งนี้ที่เบรกฐานราคาตรงนี้มา อ่ะ ก็ชนะ จบงานวันนี้เลย โอเค เรียบร้อย ยอดตรงนี้ทะลุยอดตรงนี้ได้อีกนะ มันก็ break of structure ขึ้นไปได้ สองสามรอบอะเนี่ย เนี่ย หนึ่ง สอง เห็นไหม แล้วก็ตรงนี้ สาม ในรอบที่สามมันก็ยังสวยนะ ก็เลยเป็นจังหวะเดียวกันกับที่ เอ็ม เอ ซี ดี ตัด swing high หนึ่ง สอง จริงๆแล้วต้องเข้าออเดอร์ที่สามใช่ไหม แต่ออเดอร์ที่สามเนี่ย มันแดงแล้วเรามาเห็นตอนจุดที่สี่พอดี ก็เลยคิดว่า เฮ้ย ถ้ามันจะขึ้นจะขึ้น แล้วมันเหมือนมันพักราคาตรงนี้ ไอเนี้ยมันเลยต้องขึ้น เพราะมันเบรกมาแล้ว อันนี้มันเลยมีโอกาสจะขึ้น แต่ก็เฉียดฉิวนะ หวาดเสียวเลย ดูว่าพอปิดเลย ปิดแดงนะ โอ้โห หวาดเสียวมาก แต่ผมก็รอย่อมาหน่อยนะ โชคดี ก็ชนะมาได้ ก็วันนี้ต้องรีบจบงานเลย เพราะว่ากราฟเล่นยากนะ โอ้แต่ก็เอาจนได้ โอ้ จริงๆต้องถ้าเห็นกราฟยากๆนะ ได้ออเดอร์แรกเมื่อเช้ามาแล้ว รออีกรอบช่วงค่ำๆดีกว่า เออ อ่ะหนึ่ง ชนะหนึ่ง แพ้หนึ่ง นี่เสมอ ชนะอีกหนึ่ง ชนะอีกหนึ่ง ชนะสาม แพ้หนึ่ง วันนี้เหมือนเมื่อวานเลยนะ โอเคครับ วันนี้ก็จบงาน สวัสดีครับ